สวัสดีครับผมอ๊อฟชนะพลสัตยาครับ
And action.
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับเล่นเรื่องพญานาคครับก็รู้สึกดีครับเพราะว่าเป็นศาสตร์การแสดงใหม่เพราะว่าผมจะเล่นแต่ละครนะครับแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาเล่น ภาพยนตร์แล้วก็ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องพญานาคด้วยก็คือผมจริงๆผมก็ศรัทธาในองค์องค์พญานาคอยู่แล้วครับพอได้มาเล่นเรื่องนี้ก็รู้สึกมีความลี้ลับมีความหลงรักในตัวละครของกวีเพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่มีอะไรที่ซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าเขามีความคิดที่ที่ไม่ได้เป็นตัวเองสักเท่าไหร่เนื้อเรื่องก็ดีครับที่น่าค้นหาน่าติดตามท้ายผมรู้สึกว่าผมอยากจะเล่นตัวนี้พยายามที่จะเล่นตัวนี้ครับอพอได้เล่นมาแล้วก็รู้สึก เเห็นการทำงานใหม่ๆนะครับการทำงานใหม่ๆมุมภาพใหม่ๆแล้วก็การแสดงใหม่ๆที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าศาสตร์ ละครกับศาสตร์หนังถึงแม้ว่ามันจะใกล้กันแต่ว่ามันก็มันจะมีมิติที่ต่างกันนะครับก็ดีครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวกวีที่ผมเล่นออกมาก็น่าจะเป็นตัวละครที่ที่คุณผู้ชมน่าจะชอบนะครับความยากความง่ายครับของของ การเล่นภาพยนตร์เรื่องพญานาคยากครับจริงๆยากเลยแล้วก็ตั้งแต่ผมอ่านบทแล้ว ว่ามันมีภาพที่ ที่ผม คิดเอาไว้ในหัวค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ทางผู้กำกับ ได้มาคุยกันซึ่งมันมีหลายๆแบบหลายๆฉากที่มันค่อนข้างจะถ่ายยากแล้วก็ผมต้องสื่ออารมณ์ค่อนข้างจะชัดให้คุณผู้ชมได้รู้สึกไปด้วยได้เห็นชัดชัดด้วยจากการแสดงของเราอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกยากแล้วก็มันจะมีแบบซีจง ซี จี เข้ามาเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกยากแต่ว่าคิดว่าน่าจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้เพราะว่าหลายๆอย่างมันมี การวางแผนมีการตั้งใจในการผลิต ในในส่วนของการได้ทำครับผมแล้วก็เชื่อว่าถ้าออกไปแล้วหรือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ออกไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะชอบแล้วก็น่าจะ ชื่นชอบในตัวละครในแต่ละตัวละครเพราะว่ามิติของตัวละครแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลยนะครับก็ยังไงก็เต็มที่ครับในภาพยนตร์เรื่องพญานาคครับความคาดหวังตอนนี้จริงๆผมผมบอกได้เลยว่าเป็นศูนย์สำหรับผมนะ นะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยที่ผมได้ได้เล่นภาพยนตร์นะครับแต่ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงก็ผมพยายามเข้าถึงในบทบาทกวีให้ได้ดีที่สุดเพื่อเป็นแฟนภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็เลยยังไม่ได้คาดหวังอะไรไว้แต่ว่ารับรองว่าผมเต็มที่เอาศาสตร์วิชาในการแสดงของผมทั้งหมดมาเป็นตัวละครกวีอย่างเต็มที่ครับ สถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยก็ก็จะเลือกจะอิงในส่วนขององค์พ่อพญานาคองค์ปู่พญานาคอยู่แล้วอย่างวันนี้ก็มาถ่ายที่วัดที่ที่มีองค์ปู่พญานาคองค์แม่พญานาคที่แบบ หลายๆคนมาไหว้มากราบขอพรอยู่แล้ว ถ้าวันแรกครับจริงๆผมเป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกกับพี่เอมากกว่าพี่เอวันที่บวงสรวงกับอาจารย์วิธีบวงสรวงพี่เอเขาก็ให้ผมมองว่าบนฟ้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเรามีวิจิตในการมองก็จะเห็นเป็นรูปองค์ปู่เป็นเมฆเพื่อที่แบบมาให้พรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ ส่วนตัวแล้วในการถ่าย ในแต่ละฉากก็ ผมว่าในการที่ถ่ายทำออกมาแล้วไม่มีอุปสรรค ไม่มีการผิดพลาดไม่ได้มีอันตรายเกิดขึ้นกับนักแสดงผมว่านี่คือเป็นพรอันประเสริฐที่ทางองค์ปู่พญานาคหรือองค์พญานาคเขามอบให้กับนักแสดงทุกคนนะครับก็ฝากด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องพญานาคครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยนะครับก็เต็มที่ที่สุดนะครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับว่าจะได้ชมมันเมื่อไหร่นะครับนักแสดงแต่ละคนตัวละครแต่ละตัวละครมีมิติมีความน่าสนใจแตกต่างกัน ฝากด้วยครับพญานาคครับ